สวัสดีค่ะหนูนานะคะนักการตลาดรุ่นใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับกลุ่มทอผ้าไหมบ้านตะโมมนะคะตำบลสกาดนะคะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้เรามาพบกับพี่เมย์นะคะ
พี่ติ๋วค่ะ
พี่ติ๋วค่ะ แล้วก็พี่ๆข้างหลังนะคะ มาแนะนำลายผ้าให้เรารู้จักพร้อมราคานะคะ และช่องทางการติดต่อเราจะติดต่อ เราจะบอกท่านก็คือหลังท้ายคลิปนี้นะคะ ค่ะ ให้พี่เมย์แนะนำได้เลยค่ะ
สำหรับผ้าผืนนี้นะคะ เป็นผ้าโฮลประยุกต์ค่ะ มีหน้านาง ราคาเริ่มต้นที่ 2,850 นะคะ
พร้อมส่งฟรีไหมคะพี่เมย์นี่ค่ะ ขนาดเท่าไหร่คะ
ขนาดกว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตรค่ะ
ค่ะสวยมากนะคะ มีหน้านางให้เราพร้อมนะคะ
มีหน้านางให้เราพร้อม
จะเป็นนุ่งเป็นชายพกก็ได้ค่ะ ตัดเสื้อก็สวยใช่ไหมคะ เป็นเดรสก็ได้นะคะในราคา
ใช่ค่ะเป็นเดรสก็ได้ค่ะ
2,850 บาทนะคะ
ลาย
ค่ะลายต่อไปค่ะ
ต่อไป ลายต่อไปเป็นลายอัตลักษณ์ของหมู่บ้านนะคะ เป็นลายปราสาทเต่าทองค่ะ
พี่เมย์เป็นคนคิดค้นเองเลยไหมคะนี่
จะมี ค่ะเป็นคนคิดค้นลายเองจะ
ค่ะมี
มีปราสาทกับเต่านะคะ ตรงนี้ก็เป็นท้องมันสีแดง มีหน้านางพร้อมนะคะตัวนี้
ค่ะมีหน้านางราคาเท่าไหร่คะ
2,000
2,900ค่ะ พร้อมส่งฟรีนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าไหมกี่ตะกอคะพี่เมย์
5 ตะกอค่ะ 5 ตะกอ
ค่ะ 5 ตะกอนะคะ สวยมากค่ะ พร้อมส่งฟรีให้เลยนะคะ เป็นลายอัตลักษณ์นะคะ คิดค้นเองด้วยนะคะ สวยมากค่ะ เป็นลายเนาะน่าจะเป็น เพราะว่าภาษาถิ่นบ้านอะไรนะคะ
บ้านตาโมมค่ะภาษาถิ่นแปลว่าเต่าค่ะ
แปลว่าเต่าใช่ไหมคะใช่เป็นอัตลักษณ์ของบ้านเราเลยนะคะ สวยมากค่ะในราคา 2,900 บาทนะคะ ค่ะพร้อมส่งฟรีเนาะค่ะ มีอะไรเสนออีกไหมคะ เอามาเลย
ต่อไปเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่สีธรรมชาตินะคะ ลาย Bangkok Rose ค่ะ
สวยมากนะคะ
กว้าง 50 เซน ยาว 2 เมตรค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นผ้าโฮนประยุกต์ตีนแดงนะคะ เป็นผ้าโฮนที่มัดผสมกันกับมัดหมี่ค่ะ เป็นลายโฮนกับลายมัดหมี่ผสมกัน มีหน้านางนะคะ จะอยู่ที่ราคา 2,850
ค่ะขนาดคือ1
ค่ะ
คูณ 2 เมตรใช่ไหมคะ
ค่ะ 1 คูณ 2 เมตรค่ะ
ยกดอกด้วยไหมคะนี่เห็นมีนูน
ใช่ค่ะ ยกดอกค่ะ
ค่ะดอก
ยกดอกพริกไทย
อุ้ยราคานี้ยกดอกด้วยนะคะ สวยมากค่ะ เป็นการประยุกต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นโฮนประยุกต์
ใช่ เป็นโฮมประยุกต์ก็คือจากลายโบราณเนาะเราก็ทำให้ทันสมัยเพิ่มมากขึ้นเขาบอกว่าลายนี้หายากด้วยนะคะ
ใช่จากลายโบราณทำให้ทันสมัยขึ้น
มีคุณยายบอกมา ตุค่ะค่ะตามพี่เมย์มาเลยนะคะ ตัวนี้คุณยายกำลังทำอะไรคะนี่
ทอผ้าค่ะ
ทอผ้าลายอะไรคะ
ลายประจำหมู่บ้าน
ลายประจำหมู่บ้านลายอะไรคะ
ลายปราสาทเก่าเต่าทองค่ะ
ปราสาทเก่าเต่าทองนะคะอันนี้เป็นสี
สีเม็ดมะขาม
ค่ะใช้เวลานานไหมคะกับหนึ่งผืนเนี่ย
ทอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทอประมาณ3 วัน
โอ้ทอ3 วันได้หนึ่งผืน
3 ถึง4 วัน
เอา3 ถึง 4 วันเลยกว่าจะได้หนึ่งผืนเห็นไหมคะราคาไม่แพงนะคะมาซื้อได้ที่นี่ก็ได้ใช่ไหมคะคุณยาย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เมย์ไปดูอีกค่ะตามพี่เมย์เลยค่ะ
ตามมาทางนี้เลยค่ะ ทางนี้เป็นกรรมวิธีการขึ้นลำไหมนะคะ อันนี้คือขึ้นลำไหมอันนี้25ลำค่ะ ขึ้นลำไหมลำหนึ่งเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 72-80 เส้นนะคะ ต่อลำนะคะ
เรามีการทั้ง เลี้ยงไหมเองใช่ไหมคะพี่เมย์
ใช่ค่ะมีการเลี้ยงไหมเอง
เลี้ยงไหมเองปลูกใบ
ช่องทางการติดต่อของเรามีทาง LINE แล้วก็มีทางเพจนะคะแล้วก็จะมีทางเบอร์โทรศัพท์นะคะเบอร์โทรศัพท์ 0917175091 นะคะ 0917175091 ค่ะ LINE ก็สามารถแอดทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะส่วนเพจก็จะเป็นเพจทอผ้าไหมของหมู่บ้านตาโมมนะคะ
ค่ะสามารถสั่งซื้อสั่งหากันได้เลยนะคะมีผ้าไหมหลากหลายราคาใช่ไหมคะพี่เมย์ใช่มีทั้งลายโบราณลายประยุกต์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณกลุ่มทอผ้ามากๆนะ